One, two, 1, 2, 3, 4.
ถ่ายอยู่ใช่ไหม ผมอาจารย์ชูเกียรติ ตอนนี้ผมอยู่บริเวณหน้าห้อง6/8 บริเวณนี้เปิดบ่อนการพนันที่ใหญ่ที่สุดในโรงเรียน
เจ้าเจ๋งเจ้าเจ๋ง
วงอารีนา นำโดยเค
ผมว่าครูหาคนอื่นมาเล่นแทนดีกว่าครับ
ขอถ่ายรูปด้วยหน่อยได้ไหมคะ
ไว้วันไหนว่างๆ ไปขี่ขึ้นดอยกันนะคะ พี่เค พี่เค บ๊ายบาย
เรื่องอะไรกูต้องไปปลอมเป็นมึงอะ ครั้งนี้ครั้งเดียว นี่มึงกลัวสาวไม่กรี๊ดเหรอ เป็นอีสุกใสแค่นี้นั่นเป็นห่วงหรอ ช่วงนี้กูงานยุ่งเว้ย ไม่มีเวลาว่างมาเล่นปลอมตัวแปลงร่างอะไรกับมึงอะ เดี๋ยวกูซื้อคันใหม่ให้เลย สวัสดีครับ พวกเราดีอารีนา
หุบยิ้ม หุบยิ้มดิหุบยิ้มก่อนแล้วก็มึงก็หรี่ตา ค่อยๆเพเยอริมฝีปากบางๆบางกว่านี้บางกว่านี้ จมูกมึงหุบดิวะ โอเคทีนี้โอเคมึงพูด
สวัสดีครับ พวกเราดีอารีนา
ปึ๊บคุ้งตามึง
สวัสดีครับ พวกเราดีอารีนา
จากการสังเกตปึ๊บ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  เห็นไหม แน่ ตัวจริงยังเลียเลยมันเลียปากอย่างนี้เลยลองเลียดิ ดีมากสาวจะกี้เป็นพิเศษเมื่อไอเคแม่งสะบัดผม มันหล่อมากมึงลองสะบัดดู อืม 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 อืมดีมากทีนี้เนี่ยมาถึงจุดสำคัญแล้วคุณมึงฟังกูให้ดีๆนะ มึงต้องเดินเหมือนที่เคเดิน ต้องพูดเหมือนที่เคพูด
แล้วพอเวลามึงจะเล่นเนี่ย มึงก็กดปุ่มนี้ แล้วก็ทำมือตาม ดูนะ
เออ แม่งเนียนว่ะ เนียนจริงนี่ขนาดคุณอยู่ใกล้ขนาดนี้ยังจับไม่ได้เลย
เรื่องเนี้ย เรารู้กันแค่3 คนนะ เดี๋ยวยิ่งคนรู้มากยิ่งวุ่นวายเอา ฝากด้วยนะ เวทีมันของมึงละ มึงมีอะไรจะแนะนำกูเป็นครั้งสุดท้ายไหม พูดไปมึงก็ทำไม่ได้หรอก
มึงอย่าลืมจักรยานกูด้วยนะ
แค่เป็นอีสุกอีใสเหรอ
ใช่แต่อู้สบายมากไปฉีดวัคซีนมาหายปุ๊บโอ้โหเข็มเดียววัคซีนดี
ไหวแน่นะ
ไหวอู้จอมโซโล่มาปุ๊บสบายมากหายห่วง หายห่วง
ไอ้เค
เออใช่กูเค
มึงแม่งไปตั้งไกล มึงดูกูดิ กูพยายามทำ demo ส่งแม่งทุกๆค่าย กูแต่งเพลงมาเป็น10 เพลง แม่งไม่เอาสักเพลง กูอยากแต่แม่งชิบหาย
ใจเย็น
มึงมีอะไรจะแนะนำกูไหมวะ ไอ้เค
มึงต้องเดินเหมือนที่เคเดิน ต้องพูดเหมือนที่เคพูดต้องพูดเหมือนที่เคพูด
พูดไปมันก็ทำไม่ได้หรอก กูไปก่อนนะ
คิดถึงสมัยก่อนๆเนาะ
เอาปะล่ะ เอาปะล่ะ
เอา
ไบเออร์
ลองดีดดูครับ โอเคแล้วครับ ฝากด้วยนะ เวทีมันของมึงละเวทีมันของมึงละ เวทีมันของกู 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 ไม่ได้แต่เธอรู้ไหม รู้หรือเปล่าว่าใคร ที่จำเอาไว้ดี คนนั้นคือเธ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 อ
คุ้งปะเนี่ย
เดี๋ยวก่อน ผมมีอะไรอยากจะพูด
พี่แขหนูแล้วพี่แขได้ยินไหมคะ หนูรักมากกว่าหนูเสพติดพี่เลย
ใช่ใช่ใช่ ติดเคดีกว่าติดการพนันครับ ก่อนอื่นผมอยากจะพูดขอบคุณ คนคนหนึ่งครับ ซึ่งเขาคนนี้เป็นแรงบันดาลใจที่สำคัญของผมและเป็นคนที่ทำให้ผม มีชีวิตอยู่ได้อย่างทุกวันนี้ครับ ซึ่งผมอยากจะขอบคุณ ไอ้คุ้งนะพี่ชายสุดเท่ของผม แล้วก็มักจะโดนมัน ว่าอยู่ตลอดเวลา แล้ววันนี้ ผมก็ได้พิสูจน์ให้คุณเห็นว่าการที่เราจริงจังทำอะไรบางอย่างแล้วประสบความสำเร็จมันเป็นยังไงครับ แล้วผม ก็ได้ขึ้นมาอยู่บนจุดนี้ฮะ ถ้าไอ้คุ้งมันได้เห็นวิวนี้ มันคงจะต้องดีใจมากๆครับ ขอบอกตามตรง กูโคตรภูมิใจในตัวมึงเลยว่ะเค ก็ได้ตีกลองแบบเพลงพังล็อกมาตรฐาน3 2 1 เริ่ม ผมอยากจะขอมอบเพลงนี้ให้กับไอ้พวกตัวห่วยที่ชีวิตไม่เคยทำอะไรสำเร็จนะครับ ซ้ำๆ ย้ำๆเจ็บมาซ้ำซ้อน พี่กับความพ่ายแพ้ไม่มีใครจำนี่ไม่มีใครสนใจรอบเป็นคนของเรา เจหนึ่ง มันต้องมีสักเจหนึ่ง ถึงแม้พวกเราจะห่วยชีวิตเรามาห่วยถึงแม้พวกเราจะสวยเราจะสวยไปด้วยกันชีวิตต้องเราสักเส้นหนึ่ง มันต้องมีในสักเส้นหนึ่ง ถึงแม้พวกเราจะห่วยชีวิตเรามาห่วยหากว่ามันจะสวยเราจะสวยไปด้วยกัน เรา
มึงด่ากูใช่ไหมไอ้เค
ลายากูไม่ใช่เกย์
ฮะ
กูเค
มึงไม่หลอกกูนะ
ไม่หลอกจริง
เอาจริงๆแม่งไม่คุ้มเลยว่ะได้จักรยานแต่เรามาติดอีสุกอีใสจากมึงเนี่ย ก็อย่างที่มึงบอกไง ติดเค ดีกว่าติดการพนัน
ตองเค ใจจริง
<laughs>